หลังปลูกผมแทบจะมองไม่เห็นแผลเป็นด้วยเทคโนโลยีของเกศา นอกจากดูรีวิวผมด้านหน้าว่าผมขึ้นดีหรือว่าไม่ดียังไงแล้วนะคะ อย่าลืมดูรีวิวแผลบริเวณด้านหลังที่เจาะรากผมไปด้วยนะคะ ซึ่งเทคโนโลยีนี้นะคะ ก็เป็นเทคโนโลยีที่มีเฉพาะที่เกศาที่เดียวเท่านั้นค่ะ สำหรับหลายๆคนนะคะที่ศึกษาเรื่องการปลูกผมมากำลังจะตัดสินใจปลูกผมก็ต้องรู้กันอยู่แล้วว่าเวลาปลูกผมนะคะจะมีรอยแผลเป็นด้านหลังอยู่ด้วยนะคะ ซึ่งตัวแผลเป็นตัวเนี้ยนะคะก็จะติดตัวเราไปตลอดชีวิตเลย หลังจากที่หมอเจาะตัวกราฟผมรากผมออกไปแล้วเนี่ยจะทิ้งแผลเป็นขนาดเล็กหรือว่าแผลเป็นขนาดใหญ่นะคะ ขึ้นอยู่กับตัวเครื่องเจาะที่เราเลือกใช้ด้วย อย่างการปลูกผมด้วยเทคนิค NNN ของเกศานะคะ หมอก็จะใส่ใจเรื่องนี้มากเลย เนื่องจากว่าตัวแผลเป็นนะคะจะสามารถมองเห็นได้ชัด ถ้าสมมติว่าเราใช้เครื่องเจาะทั่วไปที่ไม่ได้มีเทคโนโลยีขั้นสูงนะคะ ตัวนี้หมอก็เลยพยายามนำตัวหัวเจาะที่เป็นเทคโนโลยีใหม่เข้ามาช่วยนะคะ ซึ่งตัวหัวเจาะตัวนี้นอกจากจะมีขนาดเล็กเป็นพิเศษแล้วนะคะ ก็จะมีการเลือกหัวเจาะให้เข้ากับหนังศีรษะนะคะ หรือว่าลักษณะของเส้นผมของคนไข้แต่ละคนนะคะ ซึ่งการใช้หัวเจาะที่เหมาะสมกับแต่ละคนเนี่ย อันนี้ข้อหนึ่งเลยก็จะทำให้ลดโอกาสที่จะเกิดแผลเป็นที่มองเห็นได้ชัดได้นะคะ สองเลยนะคะ ตัวหัวเจาะที่เป็นนวัตกรรมใหม่ที่มีเทคโนโลยีขั้นสูง เขาจะมีการช่วยในการถนอมรากผม ก็จะได้รากผมออกมาที่มีความเกือบสมบูรณ์นะคะ ตัวเซลล์รากผมของเราก็จะสามารถที่จะเติบโตได้ง่ายนะคะ เวลาที่เราปลูกแล้วก็หลังจากที่เจาะรากผมออกมาทันที ตัวเทคโนโลยีตัวนี้นะคะ จะช่วยทำให้แผลบริเวณด้านบนที่เราเจาะรากผมออกไปเนี่ยปิดเกือบสนิทแทบจะทันทีเลยนะคะ และหลังจากที่เราปลูกผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การเจาะรากผมออกไปจะทิ้งแผลเป็นไว้ เราก็จะมีเทคโนโลยีที่ใช้ในการช่วยสมานแผลก็คือจะเป็นเครื่อง Healight ทู Laser นะคะ เครื่องนี้จะแตกต่างจากตัวเลเซอร์ธรรมดาทั่วไปนะคะ หรือว่าบางที่อาจจะใช้เป็นแค่แสง แอล อี ดี นะคะ เป็นแสงธรรมดา แต่ว่าตัวแสงนั้นไม่ได้มีพลังงานที่ส่งไปถึงแผลนะคะ แต่ Healight ทู Laser ของเกศาเนี่ยเรามีทั้งแสงสีเหลือง แสงสีแดงนะคะ ซึ่งตัวนี้พลังงานของคลื่นจะลงไปที่ตัวรากผมนะคะ บริเวณแผลทำให้แผลแห้งสมานหายเร็วนะคะ และนอกจากการใช้ Healight ทู Laser แล้วนะคะ ที่เกศาเราก็จะมีเทคโนโลยีเฉพาะที่ช่วยในการกระตุ้นการสร้างเนื้อเยื่อนะคะ ลดการเกิดรอยแผลเป็นในระยะยาวค่ะ และหมอก็อยากจะทิ้งท้ายไว้นะคะว่าใครที่สนใจกำลังดูเรื่องการปลูกผมนะคะ อย่าลืมดูรีวิวว่ามีการตัดผมสั้นนะคะ มีการหวีผมแหวกผมแสกผมด้านหลังให้ดูด้วยหรือเปล่านะคะ เพื่อที่จะได้เห็นรอยแผลเป็นนะคะ ว่าเห็นชัดหรือเปล่านะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ การปลูกผมด้วยเทคโนโลยีใหม่ แทบจะมองไม่เห็นแผลเป็นนะคะ ก็สามารถเข้ามาปรึกษาการปลูกผมเทคนิค NNN กับหมอที่ Kesa clinic ได้นะคะ